สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อยู่ในช่องรีวิวของเล่นของสะสมนะครับ ผมจะมารีวิว ของเล่นดราก้อนบอลนะครับนี่เลยนี่นะครับของเล่นดราก้อนบอล ราคา25 บาทก็ถูกอยู่นะครับ ตามร้านขาย20 บาทนะ เป็นบางร้านที่มีดราก้อนบอลนะ บางร้านก็ไม่มีอ่ะ จริงนะครับ บางร้านก็มีบางร้านก็ไม่มีอ่ะร้านขาย20 บาทอ่ะ แต่ออกไปเลย โอเค แกะออกมานะครับ มันจะมี2ชิ้นนะครับ ตัวดราก้อนตัวนี้เบจิต้ากับฐานนะครับ นี่เลย เป็นของจีนนะครับ เป็นของก๊อปของจีนแล้วแหละ มันเป็นของก๊อปนะ ดูยังไงยังไงเหมือนของแท้เลยอ่ะ มันไม่ใช่นะครับมันเป็นของก๊อปนะครับ เป็นของก๊อป ก็เอา ที่มันเป็นแง่งๆนี้เอามาเสียบตรงรูตรงใต้ตีนเนี่ย เนี่ยเสียบเข้าไปปุ๊บ ก็เป็นแบบนี้เลย นี่นะฮะ นี่ได้อย่างนี้เลย นี่เลย นี่นะครับ รายละเอียดก็สวยดีนะครับ ใน เส้นผมก็ตั้งดี นี่นะครับ เส้นผมก็ตั้ง ต่อเป็นซุปเปอร์ไซย่าก็ผมก็ตั้งเหมือนเดิมมาเลยนะครับ นี่เลยเบจิต้า โผล่ออกมาจากดราก้อนบอลนะครับดราก้อนบอลแซดมั่งอะไรมั่งนะ นี่เลย ตัวก็เตี้ยเนี่ย อันนี้ตัวที่4แล้วนะครับ ที่ผมมีนะครับ ตัวที่4นะครับ นี่เลย ผมก็เก็บลายๆอยู่นะครับ อุ้ย ผมชอบเก็บมาอันนี้มากกว่าดราก้อนบอลเฮ้ยไม่ใช่ดราก้อนบอลนะ เป็นทรานส์ฟอร์เมอร์มากกว่านะครับ ผมชอบเก็บมากกว่าทรานส์ฟอร์เมอร์ ผมชอบนะ พวกดีไซน์ พวกรถ พวกหุ่นยนต์ที่เอามารวมกันกลายเป็นทรานส์ฟอร์เมอร์เนี่ย ผมชอบ นะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม subscribe ด้วยกันนะครับ อย่างนั้นขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย